สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกับข้าว มาทอดกุ้ง กุ้งทอด ทอดมันกุ้งเนาะ ส่วนประกอบก็มี เครื่องแกงก็ทำแบบโบราณเลยนะ สูตรโบราณ ที่สาเคยกิน แถวชุมพรก็จะทำอย่างนี้นะ แต่ที่เขาทอดขายในตลาดเขาจะทำจืดๆ ใส่เครื่องแกงกะทิ มะพร้าวขูด ไข่ใบมะกรูด นี่เอามะละกอใส่ด้วยเนาะ และอันนี้กุ้ง แล้วก็เติมด้วยน้ำปลา น้ำตาล แป้ง แป้งข้าวเจ้าก็ได้ แป้งโกกิก็ได้ แป้งกรอบก็ได้ แป้งอะไรก็ได้นะคะทุกคน ได้หมด มาทำกันเลยจ้ะ ทำทอดมันกุ้งกันจ้ะ ทอดมันกุ้งแต่ใส่มัน ทำแบบโบราณนะ ทำแบบโบราณ ใส่ไข่ก่อน ใส่ไข่ไปหนึ่งฟอง <laughs> เปลือกด้วยพี่น้องขา น้ำปลาสักสองช้อนเด้อ เดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มแยกต่างหากอีกทีหนึ่ง รสชาติไม่ต้องจัดนะคะทุกคน มันยังมีน้ำจิ้มอีก ใส่น้ำตาลไปสัก น้ำตาลนี้ซองละประมาณหนึ่งช้อนชานะ น้ำปูนใส น้ำปูนใส ใส่ไป ผสมพวกนี้ เดี๋ยวแป้ง เดี๋ยวจะใส่แป้ง ใส่มะพร้าวขูด ใส่แป้งเนี่ย เอาตามชอบ แต่ต้องให้ ทอดและเป็นแผ่นเด้อ ใส่หลายช้อนประมาณห้าช้อน ห้าช้อนพูนพูน สี่ อันนี้มีทั้งแป้งกรอบ มีทั้งแป้งโกกิ ใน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 ปุกเนี้ย สาไว้ใช้ในครัว ใส่มะพร้าวขูดเลยค่ะ นี่มะพร้าวขูด เสียงดังฟังชัด เห็นชัดปองลูกไปดูดิ นี่ เราผสมไอ้พวกนี้ อันนี้ใบมะกรูดใส่ไปเลยนะคะ ไม่มีใบ ไม่มีใบอะไรนะเขาเรียกเล็บครุฑใช่ไหมที่เขาใส่ในกุ้งทอดอะใส่ใบมะกรูดก็หอมค่ะ หอมมากด้วย หอมเนี่ยรสชาติอย่างนี้ถ้าหอมนี่อร่อย อร่อยแน่นอน มะละกอใส่ไปเลยนะคะทุกคน ที่จริงตามหลักแล้วไม่ใส่มะละกอ ใส่แค่นี้แป้งแค่นี้แล้วก็ นั่นด้วยไข่เลยแต่นี่สาจะลองทอดมะละกอลองดูบ้าง ชิมรสชาติ อร่อย รสชาติเบาๆอย่างนี้ อืมเสร็จ นี่ทำอย่างนี้แล้วเป็นอย่างนี้ นี่กุ้งเราใส่ตอนหลังจ้ะกุ้งเราใส่ตอนหลังพอจะทอดเราค่อยใส่กุ้ง เราไปทอดกันเลยจ้าทุกคนเสร็จแล้วเราผสมเครื่องเสร็จแล้ว เราไม่ต้องออมกุ้งนะเราใส่กุ้งเยอะๆกันเลยนะคะทุกคน กุ้งลองลุย ลองดูที่คือสองแผ่นมันจะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ต้องทอดทีละแผ่นเพราะน้ำมันมันน้อยค่ะ ถ้าน้ำมันเยอะๆใส่ได้ทีประมาณสามแผ่นนะสามชิ้น แต่นี่น้ำมันน้อย ทอดมันกุ้งแบบโบราณอะไรนะ ใส่มะพร้าวนะ ใส่มะพร้าวด้วยจ้ะ ใส่มะพร้าวขูด ทอดไปเรื่อยๆ ให้มันกรอบ ใส่มะละกอด้วย เดี๋ยวไว้กรอบแล้วค่อยดูนะยาวงั้นยาว ใส่กุ้งเยอะๆอืม กุ้งเยอะ ทอดทีละแผ่นดีกว่านะคะทุกคน ทอดทีละสองแผ่นมันช้า เอาทีละแผ่นมันง่าย เรามาทำน้ำจิ้มใส่ถั่วตำถั่วก่อนนะ น้ำจิ้มเราตำไว้แล้วแต่นี่ใส่ไม่ได้ใส่ถั่วเรามาใส่ถั่วจ้ะ ทำเหมือนน้ำจิ้มเมี่ยงปลาทูเมี่ยงเมี่ยงอะเมี่ยงทะเลอะ ใส่ถั่วลิสง ตำก่อนเด้อ ใส่น้ำตาลเพิ่มหน่อยลูกมันว่าเปรี้ยวเลยมันกินไม่ได้ สาคนกินเปรี้ยวไง เดี๋ยวรอน้ำสุกใส่เด้อค่ะ ใส่น้ำสุกเลยนะน้ำต้มสุกนะ เดี๋ยวจะชิมรสชาติดูว่าออกแบบไหน อืมอร่อยแล้ว เปรี้ยวยังเปรี้ยวอะไรแต่อร่อยแล้วจ้ะอืมอร่อยอ่ะ อืม น้ำจิ้มก็เสร็จ ทีนี้เราดูสักอันว่าทำอย่างไรนะคะ นี่มีถ้วยเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหม ถ้วยเล็กๆอย่างนี้ กุ้งในกระทะก็จะได้แล้ว เราก็แป้งใส่เลยค่ะ แป้งใส่เลยอ่ะ อย่าเยอะเกินหนาเยอะเกินก็หนา นี่ขยำกุ้งใส่ไปเลย อืมใส่เยอะๆอืมแล้วกดๆให้มันจมแป้งสักหน่อย แค่นี้แหละค่ะ แล้วรอทอดค่ะ แล้วทีนี้ก็ทอดค่ะ นี่อย่างนี้ทอด ถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันจะหนาไหม เราเอาตะหลิวลงลงนั่นเลยจ้ะ เพื่ออย่าให้มันหนาเกิน ก็แค่นี้แหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ รอเหลืองรอกรอบค่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูตอนเสร็จกันเลยนะคะทุกคน มาให้ดูยาวๆไม่ได้มันยาว เสร็จแล้วค่ะ ทอดมันกุ้งสูตรโบราณนะคะ น่ากินไหม น้ำลายแตก เสร็จแล้ว เดี๋ยวสาจะกินให้ดูนะคะ ว่ารสชาติแบบไหน เดี๋ยวเทสรสชาติให้ดู เนี่ยทอดมันกุ้งแบบโบราณ สูตรสี่ห้าสิบปีที่แล้วที่แม่เราเคยทำให้กินเนาะ เราก็จำมา จำไว้ แต่คนสมัยโบราณเขาทอดกับน้ำมันมะพร้าวแล้วมันจะหอมมากค่ะ อันนี้น้ำมันปาล์มทั้งนั้นเลยค่ะที่ทอดค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน สวัสดีค่ะ มาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเสร็จแล้ว พร้อมทาน เดี๋ยวสาจะเทสรสชาติให้ดูนะคะทุกคน อร่อยมาก อ่า วิธีทำ ใส่อะไรบ้างอะไรบ้างอะไรอยู่ต้นคลิปเนาะ ว่าว่าว่าแบบไหน มาเทสรสชาติ กุ้งนี่ใส่หัวเหอใส่ได้หมดพอทอดกรอบมาจ้ะ มันมีความมันอะ หวานหวานเค็มเค็มนิดๆ ไม่ต้องทำให้รสจัด เพราะเรามีน้ำจิ้ม มันจะจะมีความมันของมะพร้าว เพราะสาใส่มะพร้าวขูดด้วยเนาะ มะพร้าวแก่สักหน่อย ใส่มะพร้าว ใส่มะละกอหาม มะละกอหามมีความหวานอร่อยมาก อืม น้ำจิ้มสามรสโคตร อร่อยมากๆ สาเอาทอดมันกุ้งสูตรโบราณมาฝากนะคะ วันนี้ทุกคนทำตามได้เลยจ้ะ รสชาติไม่เหมือนในตลาดที่เขาทำขายกันนะคะ อร่อยมากๆ ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยค่ะ เอาทอดมันกุ้งมาฝากนะคะ วันนี้เนาะ ถ่ายเองตัดเองต่อเองมันยาก เราตั้งกล้องแล้วที่มัน บังคับ มันยาก ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยค่ะ เอาทอดมันกุ้งสูตรโบราณมาฝากนะคะ วันนี้ทุกคน กุ้งเน้นๆใส่กุ้งครึ่งกิโล ได้ไม่ถึงสิบชิ้นมั้ง ขอบคุณมากๆค่ะ